สามสิ่งถ้าเรากินเองโดยไม่ปรึกษาหมอจะมีความเสี่ยงที่สูงมาก สามสิ่งนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ He Shou Wu เรารู้โดยทั่วกันว่ากินแล้วทำให้ผมดำ ซึ่งถ้าหากว่ากินโดยไม่ผ่านการปรุงหรือกรรมวิธีมันจะมีสารสารหนึ่งที่ชื่อว่า anthraquinone derivative สารสารนี้เป็นสารที่ทำลายตับอย่างชัดเจน ซึ่งมันมีเคสจริงที่ออกข่าวในประเทศจีนบ้างหรือไต้หวันบ้าง ในเรื่องของการกินแล้วทำให้ตับวายเฉียบพลัน อย่างที่สอง อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักมันชื่อว่าหมาโต้หลิงซวน สมุนไพรนี้ในบางประเทศเขาถึงกับสั่งห้ามในการใช้ เพราะมันเป็นสมุนไพรที่เป็นสารก่อมะเร็งที่แรงมากๆ และมันยังทำลายไตได้ด้วย อย่างที่สามคือใบแปะก๊วย อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีว่าใบแปะก๊วยเนี่ยกินแล้วช่วยในเรื่องของความจำ แต่ว่าอย่างเช่นในประเทศไต้หวันหรือประเทศจีนเนี่ยรอบข้างทางมันอาจจะมีต้นใบแปะก๊วยเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็จะเด็ดมาชง การที่เราชงชาโดยไม่ผ่านกรรมวิธีใด ๆ เลยทำให้มันเสี่ยงต่อการแพ้อาเจียนคลื่นไส้หรือผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิด ดังนั้นสมุนไพรในบางอย่างมันควรผ่านกรรมวิธีก่อน ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเราใช้สมุนไพรจีนโดยไม่มีความรู้หรือใช้ในผิดวิธีมันอาจจะส่งผลเสียได้กับร่างกายได้มากกว่า